สวัสดีครับ ผมกล้าทีเคนะครับ ก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับส่องไกลสตอรี่นะครับ วันนี้ขอเน้นๆฟุตบอลแบบสั้นๆได้ใจความเพราะว่าวันนี้บอลเยอะ แต่ก็จะมาพูดกันแค่ไม่กี่รายการก็พอ เน้นไปที่คู่ที่น่าดูใน ในแต่ละวันนะครับ ก็วันนี้ยังไงติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเดิมนะครับไลค์แชร์ subscribe กระดิ่งนะครับ คนที่กด subscribe ไปแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ คนที่แวะเวียนเข้ามานะครับ มาเจอหนังหน้าผมก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ติดตามคลิปกันทุกวันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ฟุตบอลไทยกันก่อนเลย คู่คู่ที่เตะดึกที่สุดก็คือทุ่มครึ่งนะครับ เป็นเกมของหนองบัวพิชญ เอฟซีนะครับ พบกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ด อันนี้ผมพูดขำๆคือถ้าผมจำไม่ผิดนะ flight สุดท้าย ของอุดรที่บินกลับได้คือ สองทุ่มหรือสามทุ่มนี่แหละ แปลแต่ว่านักเตะลีโอเชียงรายจะไม่ได้กลับนะครับ ถ้าเกิดว่าเตะจบ ติ้งต่างว่าเตะจบสามทุ่มครึ่ง กลับมาถึงอุดรสี่ทุ่ม น่าจะไม่มี flight เลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่มี flight บินตรงไปไปเชียงรายแน่ๆแล้ว หรือว่า flight กลับกรุงเทพไม่ค่อยชัวร์แต่คิดว่าไม่มี นักเตะเชียงรายอาจจะมีกำลังใจมากขึ้น เฮ้ย วันนี้กูเตะเต็มที่เพื่อจะได้ไปลันลาตอนกลางคืนต่อนะครับ หรือเปล่าไอ้ผมไม่รู้ผมเดาผมเดาแบบเดาแบบไม่มีเหตุผลแล้วไม่รู้ว่าสโมสรจัดการเรื่องการเดินทางอย่างไร แต่ผมคิดเองเพราะว่าเตะที่หนองบัวแล้วเตะคู่ทุ่มครึ่งเนี่ยเวลามันจะมีผลกับนักเตะและการเดินทางนะครับ แถมเป็นเกมวันเสาร์ด้วยนักเตะจะได้พักหนึ่งวันวันอาทิตย์เนี่ยก็ ไม่แน่เหมือนกันอ่ะเอานี่คือนอกเรื่องแต่คือเรื่องของการแข่งขันนะครับหนองบัวก็ ผลงานไม่ค่อยดีเนาะอยู่จมก้นตารางกันเลยกับกับลำปางอ่ะคือปีนี้เหมือนทั้งสองทีมผ่องถ่าย นักเตะคือหนองบัวเขาก็มีผู้เล่นที่สร้างมูลค่าได้หลายคนตั้งแต่ปีก่อนนู้นแฮมิลตันซัวเรสเนาะแล้วก็มีไอ้มามูดเอดก็ได้มูลค่าไปหลายบาทก็ก็ปล่อยไปลิดอร์โคเฮนอะไรเงี้ยก็ได้ปล่อยไปทำให้ ตัวแข็งๆในทีมไม่ค่อยมีละยึดแกนหลักก็ลำบากหน่อยเพราะว่าตอนนี้คือแบบแกนไม่มีแล้วนะครับทำให้สภาพทีมมันขาดสภาพคล่องคือนักเตะโอเคแหละชื่อชั้นไม่ขี้เหร่แล้วก็ทำไว้ดีจากปีที่แล้วแต่ปีนี้มันมันเปลี่ยนแปลงเยอะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ โค้ชวังไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือต้องดูว่า หนองบัวที่มีการเปลี่ยนแปลงมาสักระยะเนี่ยทีมจะดีขึ้นไหมซึ่งผมไม่ได้เห็นฟอร์มเกมที่แล้วในเกมแรกหลังจากกลับมาในเลกสองนะครับไม่ได้เห็นฟอร์มเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดแพ้แบงคอกมั้งแพ้สามลูกสี่ลูกอะจำไม่ได้แต่ไม่ได้ดูฟอร์มเกมนั้นก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างก็หนองบัวได้เปรียบแค่เรื่องในบ้านนะครับเล่นในบ้านเสียงเชียร์เยอะแต่คือ ที่เหลือผมว่าลีโอเชียงรายดูดีกว่าทั้งในแง่ของความมั่นใจแล้วก็ที่บอกไปผมว่าเกี่ยวนะเรื่องเรื่องที่แบบว่ากลับไม่ได้เนี่ยผมว่าเกี่ยวนะ แล้วก็หลักผมยังคิดว่าผมเคยพูดเรื่องนี้ไว้หลายครั้งคือทีมที่เป็นทีมน้องใหม่และปืนอยู่ในพื้นที่ใหม่ๆอ่ะสโมสรในไทยลีกไม่เคยเดินทางไปอ่ะปีแรกจะผลงานดีตราดปีแรกผลงานดีรอดตกชั้นสุดท้ายปีที่สองไม่รอดนะครับเละเทะเลย ส่วนปีที่แล้วของหนองบัวก็ดีนะครับอันดับอยู่ครึ่งบนด้วยซ้ำไปเพราะว่าการวางแผนการเตรียมทีมของแต่ละทีมคู่แข่งเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เปรียบมากนักก็เลยทำให้เกมในบ้านของหนองบัวดูดีกว่าในปีนี้ทุกทีมรู้ว่าลงอุดรไปชั่วโมงหนึ่งพักนอนไหนอะไรยังไงพร้อมหมดก็เริ่มจะลงตัวแถมอุดรมันเป็นเมืองศิวิไลซ์ด้วยทุกอย่างพร้อมหมดไม่ต้องกลัวอะไรโรงพยาบาลก็ดีอะไรดีนักเตะก็สบายใจผมว่านี่มีผลนะผมคิดแบบ คิดแบบ สมคบคิดเลยอะแต่ผมว่ามันผมว่ามันมีผลนะนะครับก็เลยคิดว่าเกมนี้เชียงรายดูดีกว่าแถมมองจากเกมที่แล้วอะคิมจีมินแม่งยิงสวยโอเคเสมอไม่ชนะแต่แบบเชี่ยแม่งยิงสวยอะเชี่ยแม่งยิงสวยอะเออหลอกเข้าไปยิงในเขตโทษผมว่าเชียงรายแม่งต้องมีอะไรแน่ๆผมเชียร์เชียงรายเกมนี้นะครับไม่น่าจะแพ้ในเกมนี้อาจจะเสมอแต่คิดว่าไม่น่าแพ้นะครับก็ว่ากันไปฟุตบอลไทยนะครับมีเรื่องให้พูดคุยเยอะเดี๋ยวเรื่องประเด็นที่แบบว่าการเดินทางเนี่ยลำปางทีมนึง ลำปางเดินทางก็ก็ใช่ว่าจะไม่ไม่ลำบากนะครับแต่ คือลำปางเนี่ยไม่ได้เปรียบในบ้านเพราะว่าสภาพทีมไม่ดีสภาพทีมมันเป็นแบบนักเตะในระดับ ทีทีสองแล้วกันผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่อนขอไม่ได้บูลลี่แต่คือใช่เลยนะครับนักเตะคือแบบขึ้นมาด้วยกันจากทีสองเลยคือสภาพทีมเป็นรองเยอะอารมณ์คล้ายๆระยองอารมณ์คล้ายๆ เอ่อสักอย่างอะที่แบบขึ้นมาแล้วเป็นสภาพทีมทีสองอะเออเชียงใหม่ยูอะไรเงี้ยคือแบบคือมันเป็นสภาพทีมทีสองอะมันก็เลยต่อกรยากแม้ว่าเล่นในบ้านจะได้เปรียบก็ตามแต่สนามบอลแข็งกระเดิงกระดังอะไรเงี้ยตามแต่แต่แบบ คือคนละไซส์อะมันคนละ standard ก็เลยไม่ไหวนะครับอ่ะโอเคนี่คือเรื่องแรกบอลไทยไปต่อที่ เอฟ เอ คัพมีสองคู่นะครับเป็น Preston North End เจอ Tottenham Hotspur แล้วก็ Manchester United พบกับ Reading หยิบมาเพราะว่า หนึ่งเป็นคู่ดึกแล้วก็สองคือ คือมันเป็นทีมไซส์ใหญ่ที่น่าดูในช่วงวันนี้คือมันทีมไซส์กลางๆเตะสี่ทุ่มหมดเลยเลสเตอร์มั่ง นู่นนี่นั่นเตะเตะตอนตอนสี่ทุ่มหมดเลยอ่ะไม่มีเตะคู่ใหญ่นะครับก็เลยไม่ได้พูดถึงมากเท่าไหร่ก็ก็ ก็ คิดว่าเกมนี้สเปอร์ถ้าเกิดยังอุตส่าห์จะแพ้จะพลาดท่าอีกก็ ไม่ได้ว่าเฮียแล้วแต่คือผมว่านักเตะในในเกมนี้น่าจะ rotation เยอะแบบเยอะมากๆนะครับนักเตะที่ไม่ค่อยลงจะได้ลงแบบเต็มๆเลยก็ ความแข็งแกร่งอาจจะน้อยลงไปแต่ผมเชื่อว่ายังไงสเปอร์เข้ารอบแบบไม่น่าพลาดว่าเจอเปรสตันนะครับเชียร์สเปอร์ได้แฮนดิแคปอาจจะเสียวหน่อยแต่ผมเชื่อว่าหลายคนหิวข้าวกินให้อิ่มเลยอร่อยๆแน่นอนนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจอเรดดิ้งก็เหมือนกันแมนยูเนี่ยสังเกตจากจากจากการจัดทัพของของเทนฮากและไม่ประมาทผสมกับ แอบแอบกลัวเหมือนกันก็เลยดูการจัดทีมมันดูดูจะไม่ค่อยจะ จะ เปลี่ยนแปลงทีมมากนักนะครับ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนแม่งเกมนี่แหละนะครับเพราะเดี๋ยวเกมหลังๆไปจะโปรแกรมชุกแล้วเตะในลีกสองเกมติดเตะในฟุตบอลถ้วย ไอคาราบาวคัพรอบชิงอีกเกมหนึ่งเจอฟอเรสต์อีกอะไรเงี้ยผมว่าทีมเนี้ยจะมีการ rotation เหมือนกัน แต่จะไม่เยอะเพราะว่ายังไงเกมเจอฟอเรสต์มันสามารถ rotate ได้อีกทีหนึ่งเพราะว่านำมาก่อน สามศูนย์ เนาะนะครับ ก็ผมว่าเกมนี้คนที่เห็นนั่นคือการนาโชนะครับเอ่ออีแลงกาไม่แน่เหมือนกันไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าสัญญาเป็นยังไงผมจำไม่ได้ แต่คือผมว่าเกมรุกปรับเยอะ drop เยอะ แต่เกมรับน่าจะไม่กล้า drop นะครับแม็กควายไม่รู้หายังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เห็นไม่รู้เนี่ยคือแบบเกมนี้มันต้องมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนครับ อย่างเช่นประตูเนี่ยก็จะปรับเหมือนกันเอาดึงดึงไอ้นั่นมาก็น่าจะได้ลงแหละนะครับ ที่บัตแลนใช่ไหมดึงมาก็น่าจะได้ลงแหละ ต้องปรับบ้างนะครับ คิดว่าน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะ ก็ยังเชื่อว่าดีกว่าเรดดิ้งนะ ผมว่าน่าจะชนะได้ไม่ยากเย็นนะครับสองทีมนี้เชียร์ได้เลย ส่วน ทิ้งท้ายที่บุนเดสลีกาเยอรมันคู่เที่ยงคืนครึ่งเป็น เป็นบาเยิร์นนะครับกับกับกับไอ eintracht frankfurt นะครับ ผมเชียร์ eintracht frankfurt ว่ะแม้ว่าบาเยิร์นดูดีกว่าอะไรก็ดีกว่าหมดเลยแต่ผมว่า eintracht frankfurt แม่งจะมีอะไรบางอย่างที่โดนบันดาลเสมอได้แบบคิดแบบคิดแบบเข้าข้างตัวเองอะว่าผมเชียร์ eintracht frankfurt ในเกมนี้นะครับแม้ว่าฟอร์มที่ผ่านมาก็จะไม่ได้ดีมาก ไม่รู้ดิ ชอบว่ะตรงนี้ชอบแบบชอบเลยอะชอบที่ eintracht frankfurt นะครับอ่ะประมาณนี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับส่องไกลสตอรี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันใหม่ครับผม สวัสดีครับ